สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสามและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับครูเบนค่ะ วันนี้นะคะ ครูเบนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่องของการสะกดคำที่ประสมด้วยสระอัวและสระอัวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมารู้จักกับลักษณะหรือรูปแบบของสระอัว และสระอัวกันก่อนค่ะลักษณะของสระอัวนะคะ เมื่อเราเขียนออกมาแล้วนะ จะมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับที่อยู่ในก้อนเมฆสีฟ้านะคะ เด็กๆ ส่วนสระอัวนะคะ เมื่อเราเขียนออกมาแล้ว จะมีลักษณะเหมือนกับที่อยู่ในก้อนเมฆสีเขียวนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ดูรูปแบบหรือลักษณะของการเขียนสระอัวและสระอัวไปแล้วนะคะ คุณครูเบนนะคะ ก็ได้นำตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระอัวและแอะสระอัวมาให้เด็กๆได้ออกเสียงกันนะคะ อย่างแรกนะ เดี๋ยวเราจะลองมาออกเสียงตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระอัวกันก่อนนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆฟังที่คุณครูออกเสียงให้ฟังก่อนนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ เด็กๆ กัว อ่านว่า กอ อัว กัว จั่ว อ่านว่า จอ อัว จั่ว ลัว อ่านว่า ลอ อัว ลัว งัว อ่านว่า งอ อัว งัว เด็กๆนะคะ เป็นยังไงบ้าง ตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอัวออกเสียงไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ ให้เด็กๆออกเสียงตามครูเบนทีละคำนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลองออกเสียงตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอัวกันนะคะ เด็กๆ คำแรกนะคะ เด็กๆ กัว เด็กๆอ่านตามคุณครูเบนด้วยนะ กัว อ่านว่า กอ อัว กัว ซ้ำอีกครั้งนะคะ กอ อัว กัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ จั่ว อ่านว่า จอ อัว จั่ว ซ้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆ จอ อัว จัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปกันนะคะ ลัว อ่านว่า ลอ อัว ลัว ซ้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆ ลอ อัว ลัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปกันนะคะ งัว อ่านว่า งอ อัว งัว ซ้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆ งอ อัว งัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอัวที่คุณครูนำมา ออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ในการฝึกท่องพยัญชนะท่องสระเป็นประจำนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ คุณครูเบนก็ได้นำตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอัวนะคะ มาให้เด็กๆได้ลองออกเสียงกันนะคะ ให้เด็กๆฟังที่คุณครูออกเสียงให้ฟังก่อนนะคะเด็กๆ ตั้งใจฟังนะ กลัว อ่านว่า กอ อัว กลัว ตั้งใจฟังดีๆนะคะเด็กๆ ทัว อ่านว่า ทอ อัว ทัว พัว อ่านว่า พอ อัว พัว มัว อ่านว่า มอ อัว มัว ให้เด็กๆออกเสียงตามครูเบนทีละคำนะคะ เริ่มจากคำแรกนะคะ เด็กๆ ตั้งใจออกเสียงกันนะ กลัว อ่านว่า กอ อัว กลัว ซ้ำอีกครั้งนะคะ กอ อัว กลัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ ทัว อ่านว่า ทอ อัว ทัว ซ้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆ ทอ อัว ทัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปกันนะคะ ทัว อ่านว่า พอ อัว ทัว ซ้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆ พอ อัว ทัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปกันนะคะ มัว อ่านว่า มอ อัว มัว ซ้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆ มอ อัว มัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระอัวเมื่อเราออกเสียงออกมาแล้ว ออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการทบทวนพยัญชนะและสระกันด้วยนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ลองออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระอัวและสระอัวกันไปแล้วนะคะ คุณครูเบนก็มีตัวอย่างใบงานเสริมทักษะวิชาภาษาไทยค่ะ ใบงานแรกนะคะคือให้นักเรียนในเขียนเติมสระอัวและสระอัว ลงในช่องว่างให้เป็นคำที่สมบูรณ์ค่ะ โดยวงกลมตรงกลางนะคะ คุณครูจะให้สระอัวและสระอัวมานะคะ โดยที่เด็กๆจะต้องนำทั้งสระอัวและสระอัวเนี่ยไปเขียนใส่ในที่ว่างนะคะ ของในแต่ละภาพที่คุณครูโยงเส้นไปหานะ สมมุติว่าคุณครูให้พยัญชนะออ่างมา เด็กๆก็เอาสระอัวค่ะ ไปเขียนใส่ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ จากที่เด็กๆเขียนใส่ให้เด็กๆอ่านตามทีละคำด้วยนะ ต่อมาค่ะ ใบงานที่สองนะคะ เป็นการฝึกลายมือนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะที่กำหนดให้ค่ะ โดยคำนะคะ จะประกอบไปด้วยสระอัวและสระอัวนั่นเองเด็กๆ อย่าลืมนะคะเด็กๆ ติดตามคลิปการสอนตอนต่อไปด้วยว่าจะมีคลิปอะไรที่เชื่อมโยงมาจากคลิปนี้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเบลลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ